สวัสดีครับ ผมจะแนะนำร้านอาหารร้านหนึ่ง ร้านเกี๊ยวปลาสามย่านนะครับ อยู่ถนนหนองรีบ้านบึง ใกล้ๆวัดถ้ำเม่นนะครับ เป็นร้านขายเกี๊ยวปลาอร่อยมากเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นด้วยนะครับดูนะครับ ร้านนี้มีขายของ มีเปิดใหม่เมื่อ 17 มกรานะครับ นี่ครับ นี่ร้านเขา มีอาหารอร่อยอร่อย ดูนะครับเมนูอาหารเขามีเกี๊ยวปลาลวกจิ้ม เกี๊ยวปลาเย็นตาโฟ เกี๊ยวปลาน้ำใส เกี๊ยวหมูเย็นตาโฟ เกี๊ยวหมูน้ำใสนะครับ ดูสิครับตอนนี้ ลูกค้ามาเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมคนขาย ครับทำแบบ สุดยอดเลยนะครับ อาหารสดๆดูนะครับแล้วก็ นี่พ่อลูกค้าก็มานั่งรับประทาน เฮ้ยอ้าวพี่ครับมาทานบ่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้สุดยอดเลย แถวนี้น่ากินนะ อย่าลืมวันไหนมาเจอกันก็มารับประทานด้วยกันนะครับ
ได้
โอเคครับ มา ทุกๆวันเลยเนาะ
ครับ
เกือบทุกวัน โอเคครับ อร่อยแล้วก็ แนะนำลูกค้ากันเนาะ
กันเองกันเอง
ดีเลยนะครับ โอเคเลยครับ นี่มีโอกาสมาตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรนะ หนองรีบ้านบึง หนองรีบ้านบึง ใช่ไหม
เขาเรียกถนนอะไรเนี่ย
ใกล้ๆใกล้ๆกับวัดถ้ำเม่น โอเคนะครับ มีอะไรดีๆ ผมแนะนำให้ท่านนะครับ เกี๊ยวสามย่าน โอเคนะครับ มีโอกาสมารับประทานกันครับ ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ